อ่าสวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้เราได้ทำการ อ่ารีวิวเมื่อ อี พี ถัดไปเอ่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี แรกนะครับ ก็คือ ปิดกล่องแล้ววิ่งทดสอบนะครับ ว่าดูว่าลิมิตท้ายรางของรถเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ เปิดกล่องนะครับ โหมด normal นะครับ กล่องดันรางเป็นโหมด normal นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่สเต็ปเก้านะครับ โหมด normal โหมดเขียวหรือว่าโหมดเขียวนะครับ อ่า ตั้งไว้ที่อยู่ที่ประมาณโหมดเก้านะครับ อ่า นี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะมันย้อนแสง อ่า แล้วเราจะไปดูโวลต์ท้ายรางนะครับ ว่า เราเปิดโหมด กล่อง ดันรางแล้วจะวิ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จะขึ้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่า เราก็จะไปทดสอบนะครับ จะเห็นชัดๆก็อยู่ที่ประมาณ อ่า เกียร์สามที่ประมาณ สามพันห้าร้อย รอบขึ้นไปนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลอง อ่า จับให้เห็นชัดๆนะ ตรงโวลต์ อ๋อ โอ้ โวลต์ท้ายรางจะเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า จากเดิมๆของตัวรถที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรครับ แสดงให้เห็นถึงว่าแรงม้าแรงบิดของเรานะครับ ได้ทำเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนอย่างชัดเจนครับผม ฟังเสียงจากรอบเครื่อง อัตราเร่งแล้วก็ การที่รถไม่รอรอบนะครับ ขับสนุกครับแค่โหมดเขียวนะครับ ในตัว normal นะครับ